DSR.
เอาละครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมิสเตอร์หนึ่งเกมเมอร์นะวันนี้ผมก็จะมารีวิว Add-on Minecraft นั่นเองนะผมก็จะเป็น Add-on พวกมอนสเตอร์แปลกๆนะผมหรือว่า Add-on Super Mario นั่นเองเย้นะครับผมโอเคเรามาดูในส่วน Add-on กันเลยนะผมก็จะมีเป็นจากเบ็ดนะครับเปลี่ยนเป็นไม้คทานะผมไม้คทาวิเศษดูนะผมปุ่มมีฟ้าผ่าบึ้มลงมานะผมดูนะเดี๋ยวเอาใหม่ไปอย่างนี้ปุ่ม เบ็ดยาวเบ็ดตกตรงไหนก็จะผ่าตรงนั้นนะบึ้ม ต่อไป ก็คือ ไฟนะครับผมไฟแช็กแล้วก็ เจ้าพืชกินคนนะผมบอกเลยตัวนี้โคตรโหดนะผมนี่ถ้าเราเป็น game mode 0นะผมมันจะสามารถตีเราครั้งเดียวตายเลยนะผมก็เลยไม่สู้กับมันนะกันนะผมมันโหดเกินเดี๋ยว ให้เราทำการ ปุ้มใส่มันเลยนะผมนี่ก็ ครั้งเดียวตายเลยนะผมอันนี้ คือเจ้าเต่านะผม นี่เดี๋ยวใช้ไม้คทาตีครับอ้าว มันยังไม่ตายนี่นะเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปุ่ม ว้าวมันไปไหนโอ้โอ้โอ้สุดยอดมากเลยนะผมดูตกมาครับปุ่มไม่เป็นไรนะผม โอเคเรามาดูเจ้าตัวนี้ต่อไป โอเคนะผมเรามาดูตัวนี้กันเลยนะครับนี่ว้าวสุดยอดมากเลยแล้วก็จะมีตัวนี้อีกนะครับผม ปั๊บ นี่ แล้วก็เจ้าตัวนี้ โอ้โห บอกเลยนะผมตัวนี้ก็สุดยอดนะครับนะอันนี้แก๊สนะผมกาโฮ ว้าว เดี๋ยวแหลกนิดๆครับแหลกว้าวโคตรเท่เลยนะผมแล้วก็ ตัวนี้นะผมตัวอะไรเนี่ย โอ้โห ต่อไปมาดูอันนี้เลยนะผมอันนี้ก็คือไฟนะผมดูนะ จะโยนไป ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เห็นไหม มันเป็นไฟนะผมแล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ย ปั๊บว้าวเดี๋ยวเราตีมันโอ้โหแลบลิ้นใส่กูเหรอ ลอยขึ้นแบบสูงเลยนะผมแล้วก็ ตัวเจ้าเห็ดมาริโอ เดี๋ยว ทำไมปล่อยไม่ได้นะไม่รู้เหมือนกันนะผม และนี่คืออะไรเนี่ย คืออะไร โอ้ไฟนะผมและนี่ก็คือ diamond นะผมก็เปลี่ยนเป็นเงินก็จะมีแค่นี้แหละเนาะสำหรับไปรอนโอเคนะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ